สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นดอกไม้สีแดงๆ สวยสดงดงามครับท่านผู้ชม คำว่าสีแดงๆ นี่เป็นหยังคักเป็นมงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่ว่าสิเป็นต้นไม้ บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า หรือว่าสีประจำวัน หรือว่าแม่นหยังก็ตามครับ สีแดงๆ นี่ มันสิมีคุณค่า มีราคา โดยเฉพาะสีแดงๆ ของต้นไม้มงคลนี่ เวลาเฮาเบิ่งแล้วก็เฮ็ดให้เฮามีความสดชื่น แม่นบ่ท่านผู้ชม สวยงาม และก็โดยเฉพาะเวลาที่เฮาไปปลูกไว้ในห้องรับแขก หรือว่าห้องนั่งเล่นนี่ มันสิเฮ็ดให้เฮามีความบรรยากาศที่มันฟอกอยู่ในห้องนะ มันก็สิเฮ็ดให้บรรยากาศสดชื่น โดยเฉพาะพวกสีทาเล็บ สีทาห้องนี่ มันก็สิดับกลิ่นได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนก็บอกว่า โอ้ วิถีไทบ้านท่าแร่ เที่ยงนี้ ต้นไม้มงคลสวยจังเลยครับ ติดตามรับชมทุกวันทุกวัน มีทั้งไม้มงคลหลายประเภทหลายชนิด ที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน และก็บางชนิดก็ปลูกอยู่ บางชนิดก็ไม่เคยเห็น ขอบคุณวิถีไทยที่มารีวิวให้ได้รับชม ไม้มงคลประเภทนี้ เอ้า แล้ววิถีไทยคือบ่บอกว่าต้นไม้อันนี้คือต้นอะไรเอ่ย วิถีไทยก็เลยสอบถามท่านผู้รู้หรือว่าอยู่ใน Google เนาะท่านผู้ชม มันเป็นต้นโป๊ยเซียน ดอกเล็กได้ แต่ว่าอันคำว่าเล็กนี่ ภาษาทางเฮาเขาเรียกว่าแคระแม่นบ่ท่านผู้ชม หรือว่าเป็นบอนไซ เป็นบอนไซก็ได้เนาะ ที่เอามาดัดแปลงจากต้นใหญ่มาเป็นต้นน้อย หรือละว่าเฮ็ดให้มันกลายพันธุ์จากต้นใหญ่ๆ มาเป็นต้นน้อยๆ นี่เขาเรียกว่าบอนไซ ปาทิโทท่านผู้ชม สีแดงๆ นี่ เวลาแขกไผไปมาเห็น กะสิทักท้วง ป้า คืองามแท้ต้นไม้เจ้านี่ เฮือนเจ้านี่คือเป็นสีสัน มีสีมีสัน ผู้นั้นก็อยากมาเว้า ผู้นี้ก็อยากคุยนำ เพราะว่ามันมีความงาม อยากมาทักมาทาย มาเอิ้นมาถาม เบิ่งต้นไม้ งาม คนในเฮือนก็งาม จิตใจก็สะอาดสะอ้าน สวยงาม เบิ่งแล้วก็ให้เจริญหูเจริญตา ติดต่อธุรกิจหยังก็คือว่าสิราบรื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ โดยเฉพาะเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ได้ หลายคนก็บอกว่ากวักเงินกวักทองเข้ามา โดยเฉพาะในช่วงที่เพิ่นออกดอกนี่ ไม้มงคลทุกประเภทที่ออกดอกออกผล มันก็สิเฮ็ดให้เจ้าของเฮือนเจ้าของซาน มีราบมีผลเข้ามาแม่นบ่ท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็บ่เป็นหยัง สำหรับผู้ที่มีแล้วก็ดีครับ แต่สำหรับคนที่ยังบ่มีนี่ โป๊ยเซียนแคระ หรือว่าโป๊ยเซียนบอนไซนี่ หลายที่ก็สิเรียก แต่ละแห่งบ่คือกัน ก็บ่เป็นหยังครับ มีมาปลูกไว้ก็ดี ถ้ายังบ่มีก็ให้รีบไปหามาปลูกนะ จักกระถางน้อยๆ นี่เด้ บ่ต้องหลาย บ่ต้องหลายดอก นี่ กระถางน้อยๆ เนาะท่านผู้ชม พอเป็นกระจุมกระจิม พอให้ได้มีมงคล สิริมงคล เป็นไม้เสริม ไม้มงคลในเฮือนในซาน สำหรับมื้อนี้วิถีไทยก็เอามารีวิวตอนเที่ยงๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม